เรื่องบุตรเศรษฐีชื่ออุคคเสน พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเวฬุวันทรงปรารภอุคคเสนตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่า มุญจปุเรเป็นต้น ได้ยินว่าเมื่อครบปีหรือ6 เดือนแล้วพวกนักฟ้อนประมาณ500ไปยังกรุงราชคฤห์ ทำมโหรสพ ถวายแด่พระราชาตลอด7 วันได้เงินและทองเป็นอันมาก การตกกลางวันในระหว่างไม่มีสิ้นสุด มหาชนต่างก็ยืนบนเตียงเป็นต้นดูมโหรสพ ลำดับนั้นธิดานักหกเขมรคนหนึ่ง ขึ้นไปสู่ไม้แป้นหกเขมรเบื้องบนของไม้แป้นนั้น เดินฟ้อนและขับร้องบนอากาศณที่สุดแห่งไม้แป้นนั้น สมัยนั้นบุตรเศรษฐีชื่ออุคคเสนยืนอยู่บนเตียง ที่ตั้งซ้อนซ้อนกันกับด้วยสหายแลดูหญิงนั้นมีความรักเกิดขึ้นในอาการทั้งหลาย มีการแกว่งมือและเท้าเป็นต้นของนางไปสู่เรือนแล้วคิดว่าเราเมื่อได้นางจึงจักเป็นอยู่ เมื่อเราไม่ได้ก็จะตายเสียในที่นี้แหละ ดังนี้แล้วก็ทำการตัดอาหารนอนอยู่บนเตียง แม้ถูกมารดาบิดาถามว่าพ่อเจ้าเป็นโรคอะไร ก็บอกว่าเมื่อฉันได้ลูกสาวของนักฟ้อนคนนั้น ก็จะมีชีวิตอยู่เมื่อฉันไม่ได้ก็จะตายเสียในที่นี้นี่แหละ แม้เมื่อมารดาปลอบว่าพ่อเจ้าอย่าทำอย่างนี้เลยพวกเราจะนำ นางกุมาริกาคนหนึ่งซึ่งสมควรแก่ตระกูลและโภคะของพวกเรามาให้แก่เจ้า ก็ยังนอนกล่าวอย่างนั้นเหมือนกัน ลำดับนั้นบิดาของเขาแม้อ้อนวอนเป็นอันมากเมื่อไม่สามารถจะให้เขายินยอมได้ จึงเรียกสหาย ของนักฟ้อนมาให้ทรัพย์พันกหาปณะแล้ว ส่งไปด้วยสั่งว่าท่านจงรับเอากหาปณะเหล่านี้แล้ว ให้ลูกสาวของท่านแก่บุตรชายของฉันเถิด นักฟ้อนนั้นกล่าวว่าข้าพเจ้ารับเอากหาปณะแล้วก็ให้ไม่ได้ ก็ถ้าว่าบุตรชายของท่านนั้น ไม่ได้ลูกสาวของข้าพเจ้านี้แล้วไม่อาจจะเป็นอยู่ไซ ถ้ากระนั้นบุตรของท่านจงเที่ยวไปกับด้วยพวกข้าพเจ้าเถิด ข้าพเจ้าจะให้ลูกสาวแก่เขา มารดาบิดาบอกความนั้นแก่บุตรแล้วเขาพูดว่าฉันจะเที่ยวไปกับพวกนักฟ้อนนั้น ไม่เอื้อเฟื้อถ้อยคำของมารดาบิดาเหล่านั้น แม้ผู้อ้อนวอนอยู่ ได้ออกไปยังสำนักของนักฟ้อนแล้ว นักฟ้อนนั้นให้ลูกสาวแก่เขาแล้วเที่ยวแสดงศิลปะในบ้านนิคมและราชธานี กับด้วยเขานั่นแหละ ฝ่ายนางนั้นอาศัยการอยู่ร่วมกับบุตรเศรษฐีนั้น ต่อการไม่นานนักก็ได้บุตร เมื่อจะย้าบุตรนั้นจึงพูดว่าลูก ของคนเฝ้าเกวียน ลูกของคนหาบของลูกของคนไม่รู้อะไรอะไร ฝ่ายบุตรเศรษฐีนั้น ขนหญ้ามาให้โคทั้งหลาย ในที่แห่งชนเหล่านั้นทำการกลับเกวียนพักอยู่แล้ว และยกเอาสิ่งของที่ได้ในที่แสดงศิลปะแล้วนำไป ในยว่าหญิงนั้นหมายเอาบุตรเศรษฐีนั้นนั่นเองเมื่อจะย้าวบุตรจึงกล่าวอย่างนั้นนั่นแล บุตรเศรษฐีนั้นทราบความที่นางขับร้องปรารภตน จึงถามว่าหล่อนพูดหมายถึงฉันหรือ ภรรยาตอบว่าจ้าฉันพูดหมายถึงท่าน บุตรเศรษฐีกล่าวว่าเมื่อเช่นนั้นฉันจักหนีละ นางกล่าวว่าก็จะประโยชน์อะไรของฉันด้วยท่านผู้หนีไปหรือมาแล้ว ดังนี้แล้วก็ขับเพลงบทนั้นนั่นแลเรื่อยไป ได้ยินว่านางอาศัยรูปสมบัติของตนและทรัพย์ซึ่งเป็นรายได้ จึงไม่ได้เกรงใจบุตรเศรษฐีนั้นในเรื่องอะไรอะไร บุตรเศรษฐีนั้นคิดอยู่ว่านางนี้มีการถือตัวเช่นนี้เพราะอาศัยอะไรเล่าหนอ ทราบว่าเพราะอาศัยศิลปะ จึงคิดว่าช่างเถิดเราก็จะเรียนศิลปะ แล้วก็เข้าไปหาพ่อตาเรียนศิลปะ อันเป็นความรู้ของพ่อตานั้นแสดงศิลปะในบ้านนิคมเป็นต้นอยู่ มาถึงกรุงราชคฤห์โดยลำดับ ให้ป่าร้องว่าในวันที่7แต่วันนี้ บุตรเศรษฐีชื่ออุคเสนจักแสดงศิลปะแก่ชาวพระนคร ชาวพระนครให้ผูกเตียงซ้อนๆกันเป็นต้นแล้วประชุมกันในวันที่7ฝ่ายอุคเสนนั้นได้ขึ้นไปสู่ไม้แป้น สูง60 ศอก ยืนอยู่บนปลายไม้แป้นนั้น ในวันนั้นพระศาสดาทรงตรวจดูสัตวโลก ในเวลาใกล้รุ่งทรงเห็นอุคเสนนั้น เข้าไปในข่ายคือพระญาณของพระองค์จึงทรงใคร่ครวญอยู่ว่า เหตุอะไรหนอจักมี ได้ทราบว่าพรุ่งนี้บุตรเศรษฐีจักยืนบนปลายไม้แป้นด้วยหวังว่าจักแสดงศิลปะ มหาชนจักประชุมกันเพื่อดูเขา เราจักแสดงคาถาประกอบด้วย4บทในสมาคมนั้น การบรรลุธรรมจักมีแก่สัตว์ 84,000 เพราะฟังธรรมนั้น แม้อุคเสนก็จักตั้งอยู่ในพระอรหันต์ ในวันรุ่งขึ้นพระองค์ทรงกำหนดเวลาแล้วมีภิกษุสงฆ์แวดล้อมเสด็จเข้าไปยังกรุงราชคฤห์เพื่อบิณฑบาต ฝ่ายอุคเสนเมื่อพระศาสดายังไม่ทันเสด็จเข้าไปภายในพระนครนั่นแล จึงให้สัญญาด้วยนิ้วมือแก่มหาชน เพื่อต้องการให้เอิกกระเริก ยืนบนปลายไม้แป้น6 เขมรในอากาศนั่นเองสิ้น7 ครั้ง ลงมาแล้วได้ยืนบนปลายไม้แป้นอีก ขณะนั้นพระศาสดากำลังเสด็จไปสู่พระนคร ทรงกระทำโดยอาการที่บริษัทไม่แลดูเขา ให้ดูเฉพาะพระองค์เท่านั้น อุคเสนแลดูบริษัทแล้วถึงความเสียใจว่า บริษัทจะไม่แลดูเรา จึงคิดว่าศิลปะนี้เราเพิ่งแสดงประจำปี ก็เมื่อพระศาสดาเสด็จเข้าไปยังพระนคร บริษัทไม่แลดูเราแลดูแต่พระศาสดาเท่านั้น การแสดงศิลปะของเราเปล่าประโยชน์แล้วหนอ พระศาสดาทรงทราบความคิดของเขาจึงตรัสเรียกพระมหาโมคคัลลานะมาแล้วตรัสว่า โมคคัลลานะเธอจงไปพูดกับบุตรเศรษฐีว่า นายว่าท่านจงแสดงศิลปะ พระเถระไปยืนอยู่ณภายใต้ไม้แป้นนั่นแล เรียกบุตรเศรษฐีมาแล้วกล่าวคาถานี้ว่า เชิญเถิดอุคเสนบุตรคนฟ้อน ผู้มีกำลังมากเชิญท่านดูเถิด เชิญท่านทำความยินดีแก่บริษัทเถิด เชิญท่านทำให้มหาชนร่าเริงเถิด เขาได้ยินถ้อยคำของพระเถระแล้วเป็นผู้มีใจยินดีหวังว่า พระศาสดามีพระประสงค์จะดูศิลปะของเรา จึงยืนบนปลายไม้แป้นแล้วกล่าวคาถานี้ว่า เชิญเถิดท่านโมคคัลลานะผู้มีปัญญามากมีฤทธิ์มาก เชิญท่านจงดูกระผมจะ ทำความยินดีแก่บริษัท จะยังมหาชนให้ร่าเริง ก็แลคันกล่าวอย่างนั้นแล้วก็กระโดดจากปลายไม้แป้นขึ้นสู่อากาศ6 เขมร14 ครั้งในอากาศแล้ว ลงมายืนบนปลายไม้แป้นตามเดิม ลำดับนั้นพระศาสดาตรัสกับเขาว่าอุคเสน ธรรมดาบัณฑิตต้องละความอาลัยรักใคร่ในขันธ์ทั้งหลาย ทั้งที่เป็นอดีตอนาคตและปัจจุบันเสียแล้ว พ้นจากทุกข์ทั้งหลายมีชาติเป็นต้นจึงควรดังนี้แล้ว ตรัสพระคาถานี้ว่าท่านจงเปลื้องอาลัยในก่อนเสีย จงเปลื้องอาลัยข้างหลังเสีย จงเปลื้องอาลัยในท่ามกลางเสียจึงเป็นผู้ถึงฝั่งแห่งภพ มีใจหลุดพ้นในธรรมทั้งปวงจะไม่เข้าถึงชาติและชราอีกในการจบเทศนาการตรัสรู้ธรรมได้มีแก่สัตว์ 84,000 แล้ว ฝ่ายบุตรเศรษฐีกำลังยืนอยู่บนปลายไม้แป้นบรรลุพระอรหันต์พร้อมด้วยปฏิสัมภิทาแล้ว ลงจากไม้แป้นมาสู่ที่ใกล้พระศาสดาถวายบังคมด้วยเบญจางคประดิษฐ์ ทูลขอบรรพชากับพระศาสดาลำดับนั้นพระศาสดาทรงเหยียดพระหัตถ์เบื้องขวา ตรัสกะนายอุคเสนนั้นว่าท่านจงเป็นภิกษุมาเถิด อุคเสนนั้นได้เป็นผู้ทรงไว้ซึ่งบริขาร8ประหนึ่งพระเถระมีพรรษาตั้ง60ในขณะนั้นนั่นเอง ต่อมาพวกภิกษุถามท่านว่าคุณอุคเสนเมื่อคุณลงจากปลายไม้แป้นสูงตั้ง60 ศอกขึ้นชื่อว่าความกลัวไม่ได้มีหรือ เมื่อท่านตอบว่าคุณ ความกลัวย่อมไม่มีแก่ผมเลยจึงกราบทูลแด่พระศาสดาว่า พระเจ้าข้าพระอุคเสนพูดอยู่ว่าผมไม่กลัวเธอพูดไม่จริงย่อมอวดคุณวิเศษ พระศาสดาตรัสว่าภิกษุทั้งหลายพวกภิกษุผู้มีสังโยชน์อันตัดได้แล้วเช่นกับอุคเสนผู้บุตรของเรา หากลัวหาพรั่นพรึงไม่ ดังนี้แล้วตรัสพระคาถานี้ในพรหมณวรรคว่า เพราะตัดสังโยชน์ได้หมด ชนใดเอ่ย ย่อมไม่สะดุ้งดิ้นรน ไม่ขยัน เราย่อมกล่าวซึ่งชนข้ามเครื่องข้องแล ปราศจากสังโยชน์นั้นว่าผู้เป็นพราหมณ์ ในการจบเทศนาการบรรลุธรรมพิเศษ ได้มีแล้วแก่ชนเป็นอันมาก รุ่งขึ้นวันหนึ่งพวกภิกษุสนทนากันในโรงธรรมว่าผู้มีอายุทั้งหลายเหตุคือการอาศัยลูกสาวนักฟ้อน เที่ยวไปกับด้วยนักฟ้อนของภิกษุผู้ถึงพร้อมด้วยอุปนิสัย แห่งพระอรหันต์อย่างนี้เป็นอย่างไรหนอแล เหตุแห่งอุปนิสัยพระอรหันต์เป็นอย่างไร พระศาสดาเสด็จมาแล้วตรัสถามว่าภิกษุทั้งหลาย บัดนี้พวกเธอนั่งประชุมกันด้วยเรื่องอะไร เมื่อภิกษุเหล่านั้นกราบทูลว่าด้วยเรื่องชื่อนี้ดังนี้แล้วตรัสว่าภิกษุทั้งหลายเหตุแม้ทั้งสองนั่น อันอุคเสนนี้ ผู้เดียวทำไว้แล้ว เมื่อจะทรงประกาศเนื้อความนั้นจึงทรงชักอดีตนิทานมาตรัสว่า ดังได้สดับมาในอดีตกาล เมื่อสุพรรณเจดีย์สำหรับพระกัสสปะทศพลอันเขากระทำอยู่ พวกกุลบุตรชาวพระนครพาราณสีบรรทุกของควรเคี้ยว ของบริโภคเป็นอันมากในยานทั้งหลายกำลังไปสู่เจติยสถาน ด้วยตั้งใจว่าพวกเราจะทำหัตถกรรม พบพระเถระองค์หนึ่งกำลังเข้าไปเพื่อบิณฑบาตในระหว่างทางแล้ว ลำดับนั้นนางกุลธิดาคนหนึ่งแลเห็นพระเถระแล้วจึงกล่าวกะสามีว่า นายพระผู้เป็นเจ้าของเราเข้ามาอยู่เพื่อบิณฑบาต อันหนึ่งของเคี้ยวของบริโภคของเราในยานมีเป็นอันมาก นายจงนำบาตรของท่านมา เราทั้งสองจักถวายภิกษา สามีนำบาตรมาแล้วภรรยายังบาตรนั้นให้เต็มด้วยของควรเคี้ยวของควรบริโภคแล้ว ให้สามีวางลงในมือของพระเถระ แม้ทั้งสองคนทำความปรารถนาว่าท่านเจ้าข้าดิฉันทั้งสองคน พึงมีส่วนแห่งธรรมอันท่านเห็นแล้วนั่นเทียว พระเถระแม้นั้นเป็นพระขีณาสพเพราะฉะนั้นเมื่อท่านเล็งดู ทราบภาวะคืออันจะสำเร็จความปรารถนาของเขาทั้งสองนั้นแล้ว ได้ทำการยิ้ม หญิงนั้นเห็นอาการนั้นเข้าจึงพูดกับสามีว่านาย พระคุณเจ้าของเราย่อมทำอาการยิ้ม ท่านจักเป็นเด็กนักฟ้อน ฝ่ายสามีของนางตอบว่านางผู้เจริญก็จักเป็นอย่างนั้น ดังนี้แล้วหลีกไปนี้เป็นบุรพกรรมของเขาทั้งสองนั้น สามีภรรยานั้นดำรงอยู่ในอัตภาพนั้นชั่วอายุแล้วก็เกิดในเทวโลก เคลื่อนจากที่นั้นแล้วหญิงนั้นเกิดในเรือนของคนนักฟ้อน ชายเกิดในเรือนของเศรษฐี พระอุคเสนนั้นเพราะความที่ให้คำตอบแก่ภรรยานั้นว่าจักเป็นอย่างนั้นนางผู้เจริญ จึงต้องเที่ยวไปกับพวกนักฟ้อน อาศัยบิณฑบาตที่ถวายแล้วแก่พระเถระขีณาสพจึงบรรลุพระอรหันต์แล้ว ฝ่ายธิดาของนักฟ้อนนั้นคิดว่าอันใดเป็นคติของสามีของเราอันนั้นเองก็เป็นคติแม้ของเรา ดังนี้แล้วบรรพชาในสำนักของภิกษุณีทั้งหลายแล้ว ดำรงอยู่ในพระอรหันต์ดังนี้แล